สวัสดีครับวันนี้ก็มา Battlefield V
We must take the enemy's objectives to stay in this fight.
จะมาเล่นปืน สไนรัวกันนะครับ แต่งก็ประมาณนี้เลย กระสุนเยอะอยู่แล้ว ซ่อมก่อน
We need to capture and hold as many objectives as possible.
ติดซ่อมครับ ชีวิตจริงผมเป็นช่างด้วยเจออะไรผมก็อยากซ่อม เพลินอะซ่อมอะ นี่ครับการเข้าเคาน์เตอร์ ครับ เหมือนเดิมครับ เข้าจุดไหนไม่ได้ นอกจาก C แตกหนึ่ง ไม่ตายสักตัว น่าจะเลี้ยงไม่โตเนี่ยทรงเนี่ย มีอีกปืนนึงทนายเหมือนกัน เอ้ย นี่ไง พกสไนผมเรียกพกสไน เอาเพื่อนนี่ว่ะ อันนี้ไม่ใช่เพื่อน เอาตาย อาติดคิวไป โอ้ระเบิดไปกิน ระเบิดควันด้วยนะ ตั้งระเบิดควันไว้เฉย จะบุกได้เปล่า โอ้ยสู้ไม่ได้เขาเกือบตาย ปืนเราระยะกลางเท่านั้นนะครับลืมบอก จะมาช่วยเพื่อนหน้าประตูก่อนเพื่อให้เพื่อนได้ออก เพื่อนมาเข้ามากันยัง เพื่อนเข้ามาเพื่อน เฮ้ย คิวแอสซิสไปโอ้ยไม่เคยได้ฆ่าเลยอะ ดูไว้เดี๋ยวพวกมีคนมาหล่อย สวย
Good show, Objective Anton taken.
เล็กมีไหม ยิงแบบไม่ต้องเล็ง โอ้ยผมมาแล้วต้องมีคนมาหน่อย นี่เป็นไงสับคอแม่งเลย ช่วยกันทำมาหากินเพื่อน มีคนหล่อยมาอีก อ้อม อ้อมครับ อุ้ยโหเห็น ถ้าเขาเห็นนี่คือผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพื่อนผมยิงไม่ทันกินหรอก ตายสามแล้ว เฮ้ยสวยเพื่อน SC ได้ LD ครับ LD
Ihre Befehle, Feldwebel?
A B C D E F G นี่วอซิเลียใส่เซฟผมอะ
Ich werfe eine Rauchgranate.
อ้อมเด บุกเข้าไป เหมือนเดิมครับอ้อม อ้อมไม่ได้นี่ว่าลืมไป
Do not leave the combat area, soldier.
ไม่ตายครับแต่ก็เลี้ยงไม่โตอ่ะเพื่อนเราซ้ำละ นี่เมื่อกี้ยิงเราไว้ผมจำได้ตัวผู้หญิงเนี่ย ผมตามหาตึกที่ผมโดนยิงอยู่ แป๊บๆ ไปเพื่อนบุกดิ ไปดิแอสเซาบุกดิโอ้โหแอสเซามาซุ่ม แอสเซามาซุ่มจบเลย
Rauchgranate!
อุ้ยวอเอ ซูมไทเกอร์ปะ ขออนุญาตเป็นพลรถถัง แมว เป้าสไนอย่างดีนี่เอง อ้อมดีกว่า
Was jetzt, Feldwebel?
จุดดีครับ ไม่เอาสไนอย่างนั้นแม่งยิงแรง
Halfway to victory!
บูเลยดีกว่า เอาพวกกัน อุ้ยเกือบตายขอบคุณมากเพื่อน ผมมัวเหวออยู่กำลังคิดอยู่ว่าต้องเข้าจุดไหนต่อ
Objective Dora is ours now.
เข้าซีเลยเพื่อน โอ้โหหนอนโคตรเกลียดเลย เล่นหมอแต่เป็นหนอนโอ้โหนึกว่า support เฮ้ยเรามี beacon ที่ดีอยู่นี่หว่า โอ้โดนตีแตกละ เข้าอีต่อ เจ็บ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 
Objective Emil is now ours. Return to the combat area.
โอ้ย เพื่อนมันก็มาซ้อนไว้ไว ไปครับลุยต่อ ทีมเราได้เปรียบอยู่ โอ้โห เฮ้ยเอ้ยเต็มเลยเต็มเลย แม่งเอ้ยหินช่วยชีวิต อ้อมไป อย่าเพิ่งจบอ้อมไปก่อน โอ้ยจบลงไปแล้วครับ การเล่นสไนสายบุกโอ้ย โห คิวน้อยมากผมอะ แม่งได้แต่ assist ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ